สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม วันนี้ก็จะเป็น Reaction นะครับกับอ่า
อืม
Official Pilot Trailer นะครับกับ
อือฮึ
ครับผม
ซีรีส์วายเรื่องใหม่
อืม
ที่คาดว่าน่าจะมาฉายเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเนาะ
ครับผม อืมน่าจะ
จะปีหน้านะ
อืมใช่
ปีหน้า
ซึ่งอันนี้มันเป็นมันเป็นอ่า trailer ที่ยังไม่สมบูรณ์
ใช่
เป็น trailer ที่เขาออกมาเหมือนให้เห็นแบบเป็นพอร์ตหลักๆเรื่อง
อ่ะฮะ ใช่แล้ว
อืม
ว่าเรื่องเป็นยังไงอะไรเงี้ยก่อนนะครับเรื่องนั้นก็คือเรื่องรักนาย
อ่า
My Ride เออเรื่องนี้อ่ากระแสค่อยๆมาเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เพราะว่ามีนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะ
อืม
ใช่เยอะมากหลายคน
มาก เนาะก็จะมีของเราก็จะมียุ่น
ยุ่น
อ่าจาก วาย วาย
อ่า
แล้วก็มีน้องที่เล่นเป็นอม วาย วายด้วยใช่ไหม
อ่า
อืม
น้องพี
น้องพีน้องพีแล้วก็จะมีตีไม้ด้วย
อ่า ใช่
อ่าตีมา
จาก TharnType
อืม
อ่ะฮะ
ที่เล่นเป็นเทคโนเทคโนนะครับแล้วก็มีแสดงหน้าใหม่มาเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้ว อืม
แล้วก็มีนักแสดงที่เป็นรุ่นอาวุโสรุ่นแบบ
อ่า
แบบรุ่นใหญ่เลยอะ่ะก็มาเล่นร่วมเล่นเหมือนกัน
อ่า
อ่ะฮะ
แล้วก็พอของเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรนะ
เป็นเรื่องของ
หมอ
หมอ
หมอกับวินมอเตอร์ไซค์
อืม
เออแปลกเนาะไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นนะ
อ่า อ่า
ใช่ใช่
แต่น้องวินแต่เห็นเขาบอกว่าน้องวินตวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนแบบแบบเขาเรียกว่านะทำงานหาเงิน
อ่าฮะ
เออประมาณนั้นเออ
อ๋อเลี้ยงตัว
อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าเป็นวินแบบว่าจ๋าขนาดนั้นแต่คือเหมือนทำทำงานหาเงินค่า
ต้องเสริมเงี้ยเหรอ
อ๋อหาเงินเลี้ยงตัวเอง
เวลาเออจ็อบเสริม
อ๋อต้องเสริม
เงี้ยเหรออ๋อ
เออ
อ๋อเออมันก็ประหลาดดีนะแปลกๆดีเหมือนกันนะกับการที่แบบหมอจะมาเจอกับวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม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  ใช่ใช่ใช่
พอถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่
นะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าตัวอ่าตัว trailer ของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ
จำไว้นะหมอชีวิตหมอหมออย่างพวกเราอ่ะมันแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน
ครับ
หนึ่ง
อ่า
ชีวิตส่วนการเรียนสอง
อ่าเฟรม
อ่าน้อง
อ๋อ
ชีวิตส่วน
เฟรม
ชื่อเฟรมใช่ไหม
คนไข้
อ่าฮะ
สามชีวิตส่วนครอบครัว
ฮัลโหลดาวเหนือ เออปีใหม่นี้ไม่ได้กลับบ้านนะ
ดาวเหนือ
สุดท้ายชีวิตส่วนตัวที่ไม่ค่อยจะมีนะ
ฮัลโหลครับพี่กังหันได้ครับพี่เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
แล้วอย่างนี้
หมอ
ความรักมันจะไปอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
ปาร์ต
อ้าว น้องตะวันเหมือนกันจังเลยนะครับ
ตะวัน
อ๋อชิตะวัน
ครับ พี่ชอบตะวันนะครับตะวันเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมครับ
เอา เอา
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะเฟิร์นเพราะว่าหมอกเป็นแค่วินมอไซค์เหรอ
อันนี้หมอก
ไอ้หมอกทุกคนเขาเป็นห่วงนะมึงอย่าลืมดิ
อู
มึงไม่ได้อ้ยู่ตัวคนเดียวนะเว้ย
รุ่นใหญ่มากโอ้โห
โอ้โห
อกหักมันเป็นเรื่องปกติมึงเชื่อกูไหมและสักวัน
โอ้โห
มึงจะเจอคนที่มาเยียวยาหัวใจมึงเอง
ไอ้จาก Professional
พี่เติ้ล
ขำนี่ละคนนี้นะทิ้งหมวกเลยอะ
ไอ้หมอก หมอก น่าจะที่เนี่ย
หมอก
เอ่อไปคอนโดบ้านกลางเมืองครับ
พบรักที่วินมอไซค์
ย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอครับ
จะไปหาแฟนนะครับ
อ๋อถ้างั้นก็ขึ้นมาเลยครับ
ขี่ช้าๆนะครับ ผมไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครมาก่อนเลยอะ
ถ้างั้นเนี่ยหมายความว่า ผมกำลังจะเป็นคนแรกที่คุณซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ถูกปะ
ครับ
ดูมีความหมายนะ
เออ
ลาเต้เย็นเพิ่มหวานของคุณหมอนาเดียได้แล้ว
เอาน้องแบงค์
ก็ดูเหมือนจะชอบแกนะทำไมแกไม่สนใจเขาบ้างอะ
แต่ The Face ปะ
คุณเดชนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวใจห้องล่างซ้ายโต
อ่ะพี่ยุ่น
เรียกว่า แอล วี เอช ท่องเอาไว้นะครับ แอล วี เอช
ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า แอล วี เอช แล้ว แล้วแบบไหนอะครับ ที่เขาเรียกว่า แอล โอ
โอ้ย
โอ้โห
แกกับหมอยังไงกันแน่
แกก็รู้นะว่าเรามีพี่ปออยู่แล้วหมออะก็แค่เพื่อนกัน
พี่ปอ
แกว่าหมอเขาคิดแบบเดียวกับแกปะ
เองกับหมอเนี่ย เหมือนกับตอนที่ลุงกับอาจีบกันใหม่
เฟรมตะวัน
เฟรมตะวัน
ฟลุก
อ๋อชื่อฟลุกเหรอ
อ่ะ
กิ่ง
กิ่ง
นาเดีย
นาเดีย
เดีย
นี่แบงค์ The Face
เป็นมะยม
โอ้ยชื่อน่ารักจังยุน
ยุ่นอ่า
อุ้ยหมอฤทธิ์ปะเนี่ยหมอฤทธิ์
มอริสมอริส
มอริส
อันนี้
น้อง
ผักเหรอหรือปาร์คเป็นเคนบิ๊กอ๋ออันนี้คนที่เป็นแฟนของตะวันใช่ไหม
ปาร์ค บิ๊ก
จะใช้อะไรไปสู้กับเขาอะ
ใช้หัวใจไงหมอ ใช้หัวใจ
โอ้ย
ลุงลุงลุงชี
หนู
อันเดชเฟือง
ซื้อข้าวมันไก่มาให้อ่ะ ตอนไปถึงมันก็ดึกแล้วอ่ะ เหลือแต่หัวใจไก่ หมอกินข้าวมันหัวใจไก่ก่อนแล้วกันนะครับ หมอจะได้รู้ไงครับว่าใส่ใจ
โอ้ย โอ้โห อ่า
ช่วงเนี้ยดูแลตัวเองด้วยนะ
หมอเนี่ยใจดีจังเลยนะครับ
อืมชอบโลโก้จัง
เออลูกค้าปะครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห พวกมึงเอาอีกแล้วนะ คิวใครมึงปล่อยลูกค้ายืนรออย่างนี้ได้ไง มึงไม่ต้องเถียง ผมขออบรมลูกน้องแป๊บนึงนะครับ งานบริการ
ลูกน้องอะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างคำว่ารับจ้างมันคืองานบริการ พวกมึงมันทำกูผิดหวังจริง ๆ เลยเฮ้ยคิวใคร
คิวพี่อ่ะ
แล้วกูไปยืนทำอะไร ลูกค้าไปไหนครับ เชิญครับ แล้วไม่บอกนะไม่อยากพูดแต่แรก
เออในเรื่องนี้ขอตลกแบบนี้เราชอบชอบดู
มี
เออ
อะไรตลก
นะโอ้
ชอบชอบ
ตลก
แต่ถ้าเกิดเต้นเล่นน่าจะแบบโบ๊ะบะเยอะเหมือนกันนะ
ชอบ เออชอบซีรีส์อารมณ์แบบนี้ชอบ
เออแบบว่ามีมีมุกแบบมุกตลกสอดแทรกเข้ามา
เออ เออ
อืม
มันทำให้แบบเรื่องมันน่าสนุกก็ไม่น่าเบื่อเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
อุ้ยแต่พอดน่าสนใจ
อ่า
เนาะแบบมีเป็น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 รักที่แบบว่าตะวันหมอตะวัน
อืม
อืม
อ่ามีความรักก่อนหน้านี้
เหมือนเหมือนเราพอรู้สึกเรารู้สึกเหมือนว่าหมอตะวันอะเหมือนโหยหาความรัก
เออประมาณนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
เอออยากจะมีความรักแต่ด้วยความเป็นหมออาจจะยุ่ง
ไม่มีเวลาใช่
ใช่ใช่ โอ้ยนี่มันพูดถึงเรื่องแบบชีวิตหมอเลยนะ
อ่า
อ่า
เพราะเพื่อนเป็นหมอหลายคนก็บ่นมาโอ้ยมึงทำงานหนักมากไม่ค่อยมีเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันต้องอุทิศเวลาให้งานจริงๆใช่
เออมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอาแล้วหมอจะมีความรักได้ยังไงจะเอาเวลาไหนไปหาความรักหาแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วก็แบบมีหนึ่งคนที่ชื่อปอเข้ามาใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็เป็น
พีคกว่าตรงแบบมีคนมาจีบนั่นแหละเออ
เออมาจีบแล้วก็น่าจะเหมือนคบกันด้วยนะมั้ง
ก็น่าจะเป็นหมอเหมือน
เออเออ
เพราะว่าตอนที่เขาเดินมาหาหมอกอ่ะ
กันปะ ก็เขาบอกว่าแฟน
เออบอกว่าไปหาแฟนใช่ไหม
เออ
อืม
ส่วนหมอก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์มาที่โอบอกคือมารับจ็อบไปเหยหารายได้เสริม
อ่า เออแต่เราไม่รู้นะว่ารายละเอียดของเรื่องคือเขามี background ครอบครัวอะไรถึงจะต้องมาทำงาน
ต้องมาขับ เออต้องมาขี่
แบบนี้
อืม
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออประมาณนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ชอบมากเลยชอบใน part ที่ลุงเขาอะที่เขาปลอบอะ
อ่า
รู้สึกก็เป็นครอบครัวที่เขาอกเข้าใจหลานเป็นอย่างดีมากเลยนะ
เออเข้าใจ ใช่
คือเราไม่รู้ว่าอันนั้นเขาปลอบในใน moment ที่ที่รู้หรือยังว่าหลานตัวเองชอบที่เป็น
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่แต่เรารู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนที่เราดูว่าลุงสองคนเหมือนเขาจะคบกันปะลุงเดชกับลุงอะไรอะ
เออไม่แน่ว่ะ
ลุงเดกับลุงอะไร
เพราะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน wording ว่าสมเหมือนสมัย
ที่ลุงเดชพูดอะใช่ไหม
เออว่าจิลุงจีบกันใหม่ๆก็เลยแบบ
เออเออว่ะหรือว่าลุงเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
หรือว่าเขาอยู่กับเออครอบครัวที่แบบว่าเป็นสองคนรับมาเลี้ยงหรือยังไง
อ่าอ่าอ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะ
เออ
อืมอืม
อ่า
เขาถึงเขาบอกเข้าใจหลานเป็นอย่างดี
อืม
เออ
เออมีสิทธิ์
อืมอืม
เออ
มีสิทธิ์
เออเออ
มีสิทธิ์
เอ้ยอย่างนี้น่าสนใจ
อืม
เนาะไม่บอกตอนแรกแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้นึกนะ
อ่าฮะ
โอพอโอพูดมาเออนึกแล้วว่ะเพราะว่าเราได้ยินลุงลุงเดชก็พูดเหมือนกัน
อืมอืม
เออใช่
แต่ตอนนั้นเรากำลังแบบคิดว่าจะเป็นคนอื่นมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
แต่เห็นพูดอย่างงี้เออน่าสนใจแล้วน่าสนใจ
เออ
นะครับนั่นแหละแล้วก็พอมาขี่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บก็มีโอกาสได้เจอกัน
อ่า
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เพราะว่าเป็นการซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ครั้ง
ครั้ง
ครั้ง
แรกของ
แรก
แรก
หมอหมอกเอ้ยหมอตะวันหมอตะวันนะครับผมก็เลยทำให้มันมีความสัมพันธ์และความสำคัญเกิดขึ้น
อ่าหมอตะวันอ่า อ่าฮะ
อืม
น่าสนใจน่าสนใจ
น่าใจ
อืม
แล้วก็มีคู่อื่นอีกเยอะเลยนะอย่างที่เห็นน้องแบงค์จาก
โอ้เยอะเลย
The Face ก็มาเล่น
อ่าน้องแบงค์จะเป็นนาเดียใช่ไหมมันจะแอบชอบนาเดีย
อ่า
อ่าฮะ
เออมันใช่ใช่นะครับก็จะมีหมอลิดิกที่เป็นยุ่
เออ มอริส
เป็นยุ่นอ่า
นเล่น
อ่ากับ
เล่น
ก็เหมือน
น้องอีกคนนึงอ่าจำชื่อไม่ได้ละ
เอาชื่ออะไรต้องย้อนดูอีกทีนึง
ที่ผักผักอะไรอย่างเงี้ยที่เราอ่าน
อ่าใช่
เออชื่อ
ปะ
ใช่ใช่
น้องน้อง
ชื่อผักเหรอ
น้องผักน้องปาร์คเหรอหรือน้องอะไร
แต่ว่า น้องอ่ะหน้าเหมือนคนที่ขับวินเลยอ่ะ
อ๋อเออหน้าคล้ายกันหน้าคล้าย
หน้าคล้ายๆกันเลยอ่ะ
เออหน้าคล้ายกัน
กัน
นี่ตอนดูใน trailer แบบว่า
หน้าคล้ายอะไรน้องฟุกเออ
ใช่ใช่หน้าคล้ายๆกันนี่คือแบบคนไหนวะ
หน้าคล้ายน้องโฟก หรือว่าชื่อน้องปักไม่รู้
เออ ก็ไม่รู้
<laughs> พักหรือผักหรือ
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปดูไปอ่านย้อนหลังทีว่าชื่อน้องอะไร
อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
นะครับผมว่ามันเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านแบบอ่าน
อ่าฮะ
ใช่
ได้หลายอย่างอยู่เนาะนะครับก็มีคู่นี้อีกโอ้โหมัน
อ่าหนึ่ง
ใช่
ก็แบบ
คู่
มีมีคู่เยอะเท่าที่เห็นมีคู่เยอะเหมือนกันนะ
อ่า
อืม
แล้วก็รู้สึกว่านี่
แต่คู่หลักๆก็คือมีปอตะวันหมอกอ่าในเป็นรักสามเศร้า
อ่า
ใช่ใช่
แน่นอน
เออ
อ่า
แล้วก็มีครูหมอ
เออแล้วก็มีปมที่หมอกโดนแฟนบอกเลิกด้วยนี่
อืมใช่
อ่า
ที่
ใช่
ใช่
ที่เหมือนเห็นว่าพอหมอกเขาเขาแบบว่าหมดสิ้นทุกอย่างหรือว่าตกอับอะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้งไป
อืม อ่าฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าหมอกเขาคือก่อนหน้านี้เคยมีเงินหรือเปล่า
เออ
อ่า
แล้วชีวิตตกอับหรือเปล่าหรือยังไง
เออ ใช่ไม่ค่อยมีเงินสาวก็เลยทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออตกอับเลยต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้หรือเปล่า
อ่า
อืม
เออก็ไม่แน่ไม่แน่นะครับผม โหได้เห็นหลายแบบหลายอย่างมากเลยอะในในในตัว
อืม
trailer ตัวเนี้ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่
เนาะเนื้อเรื่องมีความน่าติดตามแล้วก็มีความแบบว่าตลกมีความ
อืม
เออมันหลายอารมณ์เนาะ
ฟิน
โบ๊ะบะ
มีดราม่าด้วยนะโอ้ดราม่าหนักเลยนะหนักมากเห็นร้องไห้กัน
อืม
นะครับแล้วก็นักแสดงก็แบบดีตอนนี้ที่เล่นเป็นสองลงคือแบบเซอร์ไพรส์เรามากรุ่นใหญ่ทั้ง
อ่าใช่เซอร์ไพรส์ว่าสองเพราะสอง
ใช่
คู่
คนนั้นคือรุ่นใหญ่ทั้งคู่แล้วแบบเป็นนักแสดงที่เราค่อนข้างนับถือ
อืม
ใช่เขาแสดงดีอ่ะเขาแสดงดีแล้วเชื่อได้ว่าแบบเออถ้าเด็กๆรุ่นใหม่มาเล่นกับพวกเขาอ่ะน่าจะแบบ
ด้วยอืมใช่ อ่า การส่งอารมณ์เนาะ
ได้ ส่งอารมณ์อ่ะรับส่งกันน่าจะแบบดีเลยอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่
ลื่นๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันกับเรื่องรักนาย
ครับผม
My Ride นะครับที่จะ on air ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็จะต้องรอดูวันที่เขาประกาศอีกทีหนึ่ง
อืมเดี๋ยว อืม ครับผม
นะครับผมโอเคนี่ก็จบแล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ